ถ้าเราไม่มีทางเลือกสิ่งที่เราต้องทำก็คือการปรับตัวแต่ไม่ได้บอกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็ต้องรับผิดชอบงานที่ทำเขามอบหมายให้ดีที่สุด จริงๆแล้วคนในที่ทำงานมันจะมีอยู่3ระดับระดับบนเจ้านายเราสูงกว่าเราระดับเท่ากันคือเพื่อนร่วมงานระดับล่างคือลูกน้องเราระดับล่างเนี่ยแก้ง่ายแต่ปวดหัวนิดนึงถ้าเราเป็นเจ้านายเราก็สั่งได้เลือกได้หาได้เราก็เลือกที่มันเข้าขากันแต่จะเลือกผิดวิธีจัดการกับเรื่องนี้เวลามีปัญหาใช้ความเมตตากับเขาแล้วมันก็จะดีกว่าส่วนเพื่อนร่วมงานเนี่ยระดับเดียวกันเนี่ยอันนี้ใช้การเปิดใจใช้การผูกมิตรจะเรียกว่าศิลปะในการอยู่ร่วมกันใช้ความไม่เอาเปรียบกันไม่ต้องเมตตาแต่ว่ากรุณากันช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือบางทีช่วยเขาก่อนให้เขาก่อนการให้มักจะได้เสมอไอ้ที่มันแย่มันก็อาจจะดีขึ้นส่วนข้างบนทำอะไรเขาไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะเขาเป็นคนบงการเราอีกนิดหนึ่งสิ่งที่มันโชคร้ายคือเราเจอเจ้านายไม่ดีแต่เจอเจ้านายใจดีซึ่งอาจจะมีหลายแบบด้วยปากร้ายใจดีปากดีใจร้ายอันนี้ก็ต้องมาแยกแยะแต่ละคนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้ความใจเย็นนิดหนึ่งนะคิดถึงพ่อแม่ไว้คิดถึงค่าเรียนลูกบ้างคิดถึงค่าเช่าห้องบ้างเราพร้อมที่จะมีปัญหาไหมเพื่อความสบายใจเดินออกจากออฟฟิศไปเลยไปหางานใหม่มันก็เป็นไปได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการรับประกันว่าที่ใหม่มันจะดีกว่าถ้าเราไม่มีทางเลือกสิ่งที่เราต้องทำกับข้างบนก็คือการปรับตัวแต่ไม่ได้บอกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็ต้องรับผิดชอบงานที่ทำเขามอบหมายให้ดีที่สุดถ้าคุยกันไม่เข้าหูก็พูดให้น้อยลงก็คือการปรับตัวแหละว่าเราไม่ใช่ต้นไม้ในกระถางเราปรับสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเราเองได้เราเดินออกจากกระถางได้แต่ถ้าเราเป็นต้นไม้ในกระถางมันไปไหนไม่ได้เขาไม่รดน้ำเราก็ตายดีที่สุดพยายามต้องเข้าใจว่าเราคือต้นไม้ที่สามารถจะงอกงามบนพื้นดินถ้าเราอยู่ในดินข้างนอกเราก็เติบโตได้ถ้าเราบังคับตัวเองอยู่ในกระถางเนี่ยเราก็พึ่งเขาอย่างเดียวเขาไม่เอาไปตากแดดเราก็ตายเขาตากแดดไม่ลืมรดน้ำเราก็ตายอย่าเป็นต้นไม้ในกระถางไม่ว่าจะข้างบนข้างๆหรือข้างล่างเนี่ยเราสามารถเลือกได้ในที่สุดแต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นเนี่ยเราพยายาม adjust ดูพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองบางครั้งบ่อยครั้งมันเป็นที่ตัวเราแต่บ่อยครั้งมันก็เป็นสภาวะแวดล้อมแล้วมันก็ต้องใช้ความอดทนหลายอย่างเนี่ยมันสำเร็จด้วยความอดทนเก่งไม่กลัวกลัวไม่อึดแต่ถ้าเราไม่อึดอะเราก็จะไม่มีโอกาสภาษาอังกฤษเขามีเรียกว่า AQ Adversity Quotient นั่นคือความอดทนเพื่อที่จะรอโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จได้ดูช่วงจังหวะชีวิตบางครั้งต้องอดกลั้นไว้รอช่วงเวลาของเรารอบของเรายังมาไม่ถึงเล่นหุ้นก็ต้องรอรอบถูกไหมชีวิตเองก็มีรอบของมันเหมือนกันนั้นเนี่ยความที่จะทำให้เราอยู่ในจุดนั้นได้คือต้องมี AQ แต่ AQ ต้องกำกับด้วยการคิดบวกเท่านั้นนะครับมองโลกในแง่ดี